วันนี้ก็จะมาแชร์ เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ที่รถคันนี้นะครับ เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกันมานานนะครับ เขาก็ได้มีการไปเปลี่ยนแบตนะครับ เนื่องจากแบตลูกเก่าเนี่ยเสื่อม ปรากฏว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ อยู่ดีๆ เครื่องเสียงนะครับ หน้าจอนี้ก็เปิดไม่ติด นะครับ แล้วก็ระบบอื่นๆใช้งานไม่ได้ เช่นกระจกนะครับ กระจกเนี่ย เวลาขึ้นบานนี้ใช่ไหมครับ บานเล็กเนี่ยมันต้องขึ้นตามปิดตามใช่ไหมครับ มันก็ไม่ทำงาน นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งซันรูฟเนี่ยซันรูฟนะครับ ที่จะต้องเปิด smooth นะครับ เป็น one touch นะครับ เวลาปิดก็ one touch นะครับ ก็ทำงานไม่ smooth นะครับ คือมันไม่ปิดตามที่เราสั่งนะครับ รวมไปถึง เวลาล็อกรถกระจกข้างเนี่ย พับ มันก็ไม่พับทั้งที่ในระบบเนี่ยนะครับ ในระบบเนี่ย ตั้งสถานะว่าทำงานหรือ on นะครับ อันนี้ เป็นสิ่งที่เรียกว่า หลายคน ไม่คาดคิด ก็งงนะครับ ตอนก่อนหน้านี้ยังใช้รถได้ตามปกติ เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ลูกเดียวไฉน รถถึงทำงานผิดปกติได้แบบนี้นะครับ สืบทราบ จากเจ้าของรถนะครับ ถามไปถามมานะครับ ปรากฏว่า มันเกิดเหตุการณ์ตอนที่ ใส่แบตลูกใหม่เข้าไป แล้วกำลังจะเอาขั้วเนี่ยไปเสียบ เขาเสียบไม่ลงสักทีครับ ก็คือมันก็ spark ไฟมันอะ spark แลบ แป๊บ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 ตลอดเลยนะครับ เป็นแบบเวลาอยู่ประมาณสัก 2-3 วินะครับ เขาบอกช่วงเวลานั้นแหละ มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ทุกอย่างอะ ดับลง คือรถเนี่ยทำงานได้ไม่เหมือนเดิม นะครับ ก็มีอะไรต่างๆ ฟ้องในคอมพิวเตอร์เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็ตรวจสอบเอาคอมพิวเตอร์มาตรวจสอบแล้วก็โอ้โหเจอโค้ดอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับ ปรากฏว่าเช็คเรื่องเครื่องเสียงนะครับ พบแล้วว่าเจอปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวทำการแก้ให้นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า มันสามารถเอาคอมพิวเตอร์เช็คการสื่อสารกันได้นะครับ ว่ามันถูกตัดขาดจากส่วนไหน และเราจะแก้ปัญหาจากตรงนั้นได้ยังไงนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ พวกกระจกพวกนี้ตอนนี้ทำการแก้ให้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นตามปกติแล้วนะครับ อย่างเนี้ยอ่ะเปิดเนี่ยมันต้องลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราปิด ฟึบ น่ะ ตอนแรกมันไม่เป็นแบบนี้ครับ ไอ้บานหลังเนี่ยมันไม่ขึ้นเลย นะครับ ตอนนี้แก้ให้เรียบร้อยแล้ว ซันรูฟนะครับ ก็ one touch เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เปิดแล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะ นี่นะครับ one touch นะครับ นี่นะครับม่านไฟฟ้า นะครับ กดปิด นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือ จะบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่าบางทีแค่การเปลี่ยนแบตลูกเดียวเนี่ย แล้ว เกิด ความไม่ professional ของคนใส่ มันก็สามารถสร้างอันตรายกับรถของเราได้ นะครับ เคสนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเคสที่ ไม่คาดคิดนะครับ เป็นสิ่งที่เจ้าของรถเองก็ไม่คาดคิดนะครับเขาบอกว่าเขาก็เล่นรถมาหลายคันนะครับ มีรถเยอะแยะนะครับ รวมถึงตัวเองก็ทำ business เกี่ยวกับด้านค้าขายรถอยู่นะครับ ฉะนั้น เรื่องแบบนี้เขาเจออยู่แล้ว หมายถึงว่า เรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเขาเจออยู่ได้บ่อยอยู่แล้ว เพราะว่ารถบางทีมันจะต้องเปลี่ยนก่อนจะ ปล่อยต่อหรือว่าส่งต่อให้กับเจ้าของคนใหม่อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ถอดแบตลูกเก่าออกแล้วเอาแบตลูกใหม่ใส่เข้าไป แต่ในเคสของรถเขาเองเนี่ย มันกลายเป็นว่าเขาเจอแจ็คพอตนะครับ ฉะนั้น อะไรที่มองว่าง่าย บางทีก็สร้างปัญหาให้เราได้ ฝากไว้สำหรับคนที่ เจอปัญหาแบบนี้นะครับ หรือว่า เวลาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือทำอะไรถอดแบตใส่แบตอะไรเงี้ย ก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ถ้าเจอปัญหาก็เข้ามาแก้ คือบางทีก็ตอบยากนะครับ ว่าจะหาคนที่แบบเอ้ยต้องคนใส่แบตต้องโปรนะ มัน คำว่าโปรมันก็เนาะคือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับ บางจังหวะมันอาจจะแจ็คพอตกันได้นะครับซวยกันได้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็ เมื่อเจอปัญหาเราก็ต้องแก้กันไป เพียงแต่ว่า ในแต่ละเคสมันไม่ได้ง่าย ไปซะทุกเคส และมันก็ไม่ได้ยากไปซะทุกเคสนะครับ ฉะนั้น ก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะว่าเวลาจะเปลี่ยนแบตพวกนี้บางทีก็ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาใส่เนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้มัน spark นะครับ ใส่ก็กดมันลงไปเลยนะครับ ให้มันช็อตทีเดียวพอ <laughs> ถ้ามันช็อตหลายๆทีเนี่ยโอกาสที่มันจะ ช็อตหรือทำให้อย่างอื่นเสียหายเนี่ยมีสูงมากนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะส่วนใครที่อยากจะติดต่อสอบถามนะครับ ถึงปัญหาเรื่อง Mercedes นะครับ หรือว่าอยากจะ เข้ามารับการ service นะครับ หรือรับการบริการใด ๆนะครับ ก็สามารถเข้ามารับการบริการได้นะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบนี้อีกเนี่ย ผมจะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อจะได้ เอาไว้ป้องกันนะ เวลาที่เจอปัญหาอะไรแบบนี้จะได้ป้องกันได้นะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปสั้นๆ คลิปนี้นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ